ผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปกลางเกาะกลางทะเล แต่เธอกลับตื่นขึ้นมาในห้องมืดที่ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน สิ่งที่เธอได้ยินไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงที่เหมือนเกาะทั้งเกาะกำลังหายใจ และเมื่อเธอพบว่าคนที่มาช่วยเธอคือศพที่หายไปเมื่อห้าปีก่อน ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว เรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เกี่ยวกับความลับมืดของเกาะเต่า ที่ไม่ใช่แค่ฆาตกรรม แต่มันอาจจะไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ด้วยซ้ำ เกาะเต่าฆาตกรรมเงียบ แสงจันทร์สาดลงบนผิวน้ำทะเล คลื่นเบาๆซัดเข้าหาฝั่งอย่างไม่รู้สึกรู้สา เสียงจิ้งหรีดแว่วอยู่ในความมืด แต่ภายใต้เงาไม้ริมชายหาด มีเงาหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ชายหนุ่มแบกกล้องถ่ายรูปไว้บนบ่า เสื้อเชิ้ตขาวชุ่มเหงื่อ ฝ่าเท้าเปล่าเหยียบลงบนทรายเย็นเฉียบ เขากำลังตามรอยอะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรมีอยู่บนหาดทราย รอยลากคล้ายร่างมนุษย์ ลากยาวจากแนวต้นปาล์มไปจนถึงโขดหิน เขาหยุดยืน หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันในหูตัวเอง ในมือกำกล้องไว้แน่น นิ้วชี้สั่นเทากดปุ่มบันทึกภาพ เลนส์จับไปยังปลายทางของรอยลาก ตรงนั้น มีบางอย่างโผล่พ้นจากเงาโขดหิน นิ้วมือสีซีดหยิกงอ เปื้อนทรายและคราบเลือดแห้ง เขาถอยหลัง แต่ส้นเท้าสะดุดเข้ากับวัตถุบางอย่าง กลิ่นเหม็นเน่าแตะจมูกทันที เขาก้มลง เห็นกระเป๋าหนังที่ถูกเปิดออกครึ่งหนึ่ง ข้างในมีเสื้อผ้าฉีกขาด กับหนังสือเดินทางเปื้อนเลือด ชื่อในหนังสือเดินทาง คือชื่อเดียวกับหญิงสาวที่หายตัวไปเมื่อสามวันก่อน เงาเคลื่อนไหวอีกครั้ง จากด้านหลังโขดหิน คราวนี้เสียงฝีเท้าดังขึ้น ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่หลายคน เขายืนนิ่ง ลมหายใจขาดห้วง เสียงรองเท้าเหยียบทรายใกล้เข้ามา พร้อมเสียงกระซิบเป็นภาษาอังกฤษ แผ่วเบาแต่เย็นเยียบ เขาไม่ควรเข้ามาเห็นสิ่งนี้ เขาหันกลับ แสงจันทร์ส่องลงบนหน้าชายคนหนึ่ง ใบหน้าที่ยิ้ม แต่ไม่มีแววตา มืออีกข้างถือวัตถุแข็งยาวเหยียด และในขณะที่ชายหนุ่มก้าวถอย บางอย่างก็ฟาดเข้ากลางหน้าผากเขาอย่างแรง เสียงกล้องหล่นกระแทกพื้น ตามด้วยเสียงร่างของเขาทรุดลงข้างๆเงานั้น ความมืดกลับเข้าครอบคลุมอีกครั้ง เหมือนทุกอย่าง ไม่เคยเกิดขึ้นบนเกาะนี้มาก่อน เสียงคลื่นยังซัดเข้าฝั่ง เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แสงจันทร์ยังทอดตัวลงบนผิวน้ำ แต่ตรงโขดหินนั้น มีรอยคราบเลือดจางๆถูกกลบด้วยทราย กล้องถ่ายรูปถูกโยนลงทะเล เลนส์แตก ฟิล์มหลุดลอยไปกับคลื่น ชายสองคนเดินกลับไปทางแนวต้นปาล์ม ตามหลังด้วยร่างที่ถูกห่อด้วยผ้าพลาสติกสีดำ ไม่มีเสียงพูด มีแค่เสียงลมหายใจหอบถี่ของชายคนหนึ่ง กับเสียงบางอย่างกระซิบอยู่ในลำคอ รายต่อไปเธอเห็นหน้าเขาแล้วใช่ไหม อีกคนพยักหน้า ก่อนจะเปิดมือถือ ภาพหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมาบนหน้าจอ หญิงสาวที่กำลังยิ้ม ในบาร์เล็กๆกลางเกาะ ในเวลาเดียวกัน หญิงสาวคนนั้นกำลังนั่งอยู่ใต้แสงไฟนีออน จิบค็อกเทลสีสวย เสียงเพลงเบาๆดังกระทบผนังไม้ เธอไม่รู้เลยว่า มีดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเธอจากเงามืดนอกบาร์ เจ้าของดวงตานั้นกำลังเลื่อนภาพในโทรศัพท์ หยุดอยู่ที่ใบหน้าของเธอ เขาเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋า ลุกขึ้นจากม้านั่งไม้ ก่อนจะเดินหายเข้าไปในตรอกแคบข้างบาร์ กลิ่นน้ำเสียโชยเข้าจมูก ทางเดินเฉอะแฉะเต็มไปด้วยรอยเท้า รอยหนึ่งยังเปียกน้ำ เหมือนเพิ่งขึ้นจากทะเลเมื่อไม่นาน เขาเดินลึกเข้าไป หยุดยืนใต้แสงไฟกระพริบดวงหนึ่ง มองไปยังห้องเล็กด้านในสุด ประตูไม้ถูกปิดสนิท แต่มีแสงลอดออกมาจากรอยแง้มเล็กๆตรงพื้น เสียงบางอย่างเล็ดลอดออกมา เสียงของหญิงสาวกำลังคุยโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงร่าเริง เธออยู่คนเดียวเหรอคืนนี้ เสียงจากปลายสายถาม เธอหัวเราะ ก็ใช่นะสิฉันชอบอยู่คนเดียวเวลามาเที่ยวทะเล เสียงหัวเราะของเธอสะท้อนกับกำแพงห้อง แต่ด้านหลังประตูนั้น มีเงาอีกเงาหนึ่งยืนอยู่เงียบ ฮ่าฮะ เงาที่ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า ในมือของเขา มีถุงพลาสติกใส ข้างในคือสร้อยข้อมือหนังที่เปื้อนคราบเลือด สร้อยเส้นเดียวกับที่ห้อยอยู่บนข้อมือชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มที่หายไปเมื่อคืนก่อน ใต้โขดหินริมทะเลเงียบ เธอยังไม่รู้เลยว่า ประตูห้องของเธอ ไม่ได้ล็อกจากข้างใน เสียงฝนเริ่มโปรยปรายละอองเล็กๆตกกระทบหลังคาสังกะสี ก่อนจะไหลหยดลงตรงขอบหน้าต่าง เธอเงยหน้ามอง นิ้วมือยังคงถือโทรศัพท์แนบหู เสียงจากปลายสายเงียบไปแล้ว แต่เธอยังไม่ได้กดวาง บางอย่างผิดปกติ เธอรู้สึกได้ทันที แม้อากาศในห้องจะยังนิ่ง แต่บรรยากาศกลับเย็นวาบ เธอลุกขึ้น เดินช้าๆไปยังประตู มือเอื้อมไปบิดกลอน มันเปิดออกง่ายกว่าที่คิด ไม่มีเสียงคลิกของล็อก ไม่มีเสียงต้านแรง แสงจากหลอดไฟสลัวด้านนอกทำให้เธอมองเห็นเงาคนบางอย่าง แต่พอเธอก้าวออกไป ทางเดินกลับว่างเปล่า ไม่มีใคร มีแค่กลิ่นบางอย่างลอยมาแต่ปลายจมูก กลิ่นเหม็นเปรี้ยวของเลือด เจือปนกับกลิ่นเกลือจากทะเล เธอก้มลง เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่หน้าห้อง พับครึ่งอย่างเรียบร้อย นิ้วของเธอสั่น แต่ยังคงหยิบมันขึ้นมาเปิดดู ข้อความเขียนด้วยลายมือ คดเคี้ยว เหมือนรีบร้อนหรือจงใจให้ดูไม่ชัดเจน หากเธอยังไม่ออกจากเกาะนี้ภายในเที่ยงคืนพรุ่งนี้ เธอจะเป็นรายต่อไป เลือดหยดหนึ่งไหลลงจากขอบซอง หยดเปื้อนลงบนข้อความนั้น เธอผงะ ใบหน้าซีดเผือด เสียงบางอย่างดังขึ้นด้านหลัง เสียงฝีเท้า เร็ว ใกล้เข้ามา เธอหันกลับ แต่ไม่ทันได้เห็นว่าอะไรอยู่ตรงนั้น แรงกระแทกมหาศาลพุ่งเข้าใส่ร่างเธอจากด้านข้าง โลกทั้งใบพลิกกลับ แสงไฟหมุนวน แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงในพริบตา เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง มีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดนีออนเก่า ฮ่าฮะเหนือศีรษะ มือของเธอถูกมัดไว้กับท่อนไม้ ข้อมือถูกเชือกรัดแน่น จนเลือดแทบไม่ไหลเวียน กลิ่นเลือดโชยแต่จมูกแรงขึ้น คราวนี้ใกล้มาก ใกล้จนเธอรู้ว่ามันไม่ใช่กลิ่นจากจดหมายแผ่นนั้นอีกต่อไป ตรงพื้นห้อง มีรอยเลือด ลากเป็นทางยาวจากมุมมืด จนมาหยุดอยู่ตรงหน้าของเธอ และที่ปลายสุดของรอยเลือดนั้น คือรองเท้าแตะของใครบางคน ที่เธอจำได้ว่า เขาเพิ่งยิ้มให้เธอเมื่อคืนก่อน ที่บาริมชายหาด เธอกลั้นหายใจ ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นกระหน่ำจนแทบระเบิด เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด มันไม่ใช่เสียงฝีเท้า แต่มันเหมือนเสียงเนื้อเสียดสีกับพื้น ช้า ชัดเจน และน่าขนลุก เธอพยายามขยับตัว แต่เชือกที่รัดแน่นเริ่มบาดเข้าเนื้อ เลือดซึมออกมา เจ็บแสบจนแทบทนไม่ไหว แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ครั้งนี้เธอมองเห็นเงา เงาของบางสิ่ง ที่ไม่ได้ยืนสองขา แต่มันเคลื่อนตัว เหมือนสัตว์ที่ไม่มีเสียง ในมือของมัน มีอะไรบางอย่างวาวแสง เหมือนใบมีด ที่เปื้อนคราบดำ คล้ายสนิม แต่กลิ่นที่โชยออกมา คือกลิ่นเลือดสด เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น แหบพร่า เหมือนคนที่ไม่เคยพูดมาหลายปี มันหัวเราะเหมือนรู้ว่าเธอจะไม่หนีไปไหนได้อีก เธอรู้มากเกินไปแล้ว เสียงนั้นกระซิบ ใกล้ใบหูของเธอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอร้อง แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา ลำคอแห้งผาก ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ทันใดนั้น แสงจากหลอดไฟก็ดับลง เหลือเพียงความมืดสนิท และเสียงใบมีด ที่ขูดไปกับพื้นใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ เธอรู้แล้วว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้คือ ใคร กันแน่ ที่เป็นคนเริ่มเรื่องทั้งหมดนี้บนเกาะเงียบสงบแห่งนี้ เกาะเต่า ที่เคยสวยงามในสายตานักท่องเที่ยว แต่ซ่อนบางอย่างไว้ ที่ไม่มีใคร ควรรู้ตั้งแต่แรก กลิ่นคาวเลือดยิ่งชัดเจน เหมือนถูกปล่อยออกจากซอกมืดทุกมุมของห้อง มันหนาแน่น จนแทบกลืนลมหายใจของเธอ พื้นไม้เริ่มเย็นเฉียบ เย็นจนเหมือนมีน้ำซึมขึ้นมาจากใต้ดิน หยดลงมาทีละนิด ตรงปลายเท้าของเธอ เธอก้มมอง แต่ในความมืดนั้น มีเพียงของเหลวสีดำข้น ค่อยๆลามเข้าใกล้ เสียงใบมีดลากพื้นเงียบลง เงียบจนผิดปกติ แต่ความเงียบนั้น กลับทำให้เธอกลัวกว่าเดิม มือของเธอสั่นระริก พยายามดึงเชือกให้หลุด แม้จะเจ็บ แม้จะรู้ว่าอาจไม่มีประโยชน์ แต่เธอไม่อาจรอให้สิ่งนั้นเข้ามาใกล้ไปกว่านี้ ทันใดนั้น เสียงประตูไม้เปิดออก แสงไฟจากภายนอกสาดเข้ามา ชั่วพริบตาเดียว เธอเห็นบางอย่างพุ่งเข้ามาในห้อง ก่อนที่ประตูจะปิดลงอีกครั้ง และความมืดก็กลับมา แต่คราวนี้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว มีเสียงหายใจแรง เสียงขูดฟัน และเงาหนึ่ง ยืนอยู่ปลายเท้าเธอ มันก้มตัวลงช้า ฮ่าฮะ ใบหน้าของมันอยู่ห่างจากเธอไม่ถึงหนึ่งคืบ ดวงตาขาวโพลนไร้แวว จ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ ริมฝีปากที่ฉีกจนถึงแก้ม กระตุกยิ้มเล็กน้อย ก่อนมันจะพูดคำหนึ่งออกมา เสียงนั้นเบา แต่ชัดเจน เต็มไปด้วยความเครียดแค้น พวกเธอ ลืมเขาไปแล้วจริงๆใช่ไหม จากนั้น เสียงกรีดร้องจึงดังขึ้นในความมืด เสียงที่แม้แต่ทะเล ก็ไม่กล้าส่งคืนกลับไปยังฝั่ง เสียงกรีดร้องนั้น แหลมสูง สะท้อนอยู่ภายในห้องแคบ ฮ่าฮะ เหมือนถูกขังไว้ให้ก้องอยู่ในความมืด เธอพยายามดิ้น เชือกเริ่มขาดเป็นเส้น ฮ่าฮะ เนื้อหนังปริแตก แต่เธอไม่หยุด เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของมัน เป็นเสียงรองเท้าหนัก ที่ก้าวเข้ามาอย่างเร่งรีบ ประตูถูกผลักเปิดกระแทก แสงไฟจากไฟฉายแรงสูงพุ่งเข้าใส่ร่างของสิ่งนั้น มันกรีดร้อง เสียงแสบหู ก่อนจะถอยหนีเข้าไปในมุมมืดอีกด้านของห้อง ผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามา เขาสวมเสื้อชูชีพ และมีตราเล็กๆบนแขนเสื้อที่เขียนว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัย เขาตรงเข้ามาหาเธอ ใช้มีดพับตัดเชือกอย่างรวดเร็ว อย่าขยับนะเขากระซิบ คุณปลอดภัยแล้ว แต่เธอกลับไม่เชื่อ เพราะหลังจากเชือกขาด และร่างเธอทรุดลงกอดพื้น เธอเห็นสิ่งหนึ่ง รอยสักที่ข้อมือของเขา รูปเดียวกันกับที่เธอเห็นในภาพถ่ายเก่า ในแฟ้มคดีเมื่อสองวันก่อน รอยสักของชายที่เคยหายตัวไปจากเกาะเต่า เมื่อห้าปีก่อน และไม่มีใครพบศพของเขาอีกเลย เธอเงยหน้ามอง ริมฝีปากของเขากำลังยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มแห่งความโล่งใจ แต่เป็นยิ้มเดียวกัน กับสิ่งที่ยืนอยู่ในมุมมืดเมื่อครู่ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ก่อนที่เขาจะกระซิบเบาๆข้างหู ด้วยเสียงเดิม เสียงที่กระซิบในความมืด ไม่มีใครหนีออกจากเกาะนี้ได้ โดยไม่จ่ายบางอย่าง คืนให้กับมัน คำพูดนั้น เย็นเยียบ เหมือนถูกกระซิบมาจากใต้ดินลึก ลมหายใจของเขากระทบผิวแก้มเธอ แต่สิ่งที่ทำให้เธอชาวาบ ไม่ใช่ลมหายใจ แต่เป็นกลิ่น กลิ่นของดินเปียก ผสมเลือดแห้ง และกลิ่นความตายที่เธอจำได้ไม่ลืม เขากระชับมีดพับในมือ ค่อยๆเงื้อมันขึ้น ใบมีดวาวสะท้อนแสงไฟฉายสั่น ฮ่าฮะ ที่เขาวางไว้บนพื้น เธอเป็นคนสุดท้ายที่รู้ เสียงของเขายังคงนุ่ม ราวกับกำลังเล่าเรื่องราวให้เด็กฟัง แล้วหลังจากคืนนี้ ก่อนนี้จะกลับไปเงียบสงบอีกครั้ง เธอรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี คว้าก้อนหินจากพื้น ฟาดใส่ศีรษะเขาเต็มแรง เขาสะดุ้ง มีดหลุดจากมือ เลือดซึมออกจากหน้าผาก เธอรีบลุกขึ้น ขาอ่อนแรง แต่ยังพอพยุงตัววิ่งออกจากห้อง ประตูไม้ถูกกระแทกเปิดอีกครั้ง กลิ่นทะเลกระแทกหน้า แต่เธอไม่มีเวลาสูดหายใจ เสียงฝีเท้าของเขาดังไล่หลังมา เร็ว และหนัก เหมือนบางอย่างไล่ล่าจากใต้เกาะ เธอวิ่งลงไปตามทางลาด ไฟฉายตกอยู่ข้างทาง เธอหยิบมันขึ้น ส่องไปรอบตัว ต้นไม้สองข้างทางสายไว้ แม้จะไร้ลม เหมือนกำลังหายใจ เหมือนกำลังมองเธออยู่ เสียงคล้ายเสียงครวญเบาๆดังแทรกมาจากพื้นดิน เหมือนเสียงผู้คนกระซิบ หลายร้อยเสียงซ้อนกัน บางเสียงร้องไห้ บางเสียงหัวเราะ และบางเสียง เรียกชื่อเธอ มีนา เสียงนั้นลากยาว แผ่วเบา และลึกลงไปเรื่อย ฮ่าฮะ เหมือนถูกกลืนลงไปในพื้นดินใต้ฝ่าเท้าเธอเอง มีนาหอบหายใจ ไฟฉายในมือสั่นระริก เธอหยุดอยู่ตรงหน้าผา เบื้องล่างคือทะเลสีดำสนิท คลื่นกระทบโขดหินเบา ฮ่าฮะ แต่ในหูของเธอ มันดังก้องเหมือนเสียงลมหายใจของปีศาจ เสียงฝีเท้าไล่หลังเธอหยุดลง เธอหันกลับไป เขายืนอยู่ในความมืด เงาร่างสูงใหญ่นั้นเปื้อนเลือด ใบหน้ายังคงยิ้ม ยิ้มเหมือนตอนที่เธอเห็นในภาพถ่ายเก่า ยิ้มของคนที่ไม่มีวันกลับมาเป็นมนุษย์ เธอคิดว่าจะหนีได้เหรอ เสียงของเขานุ่มนวล แต่เต็มไปด้วยพิษ เกาะนี้ไม่ยอมปล่อยใครไป โดยไม่มีของแลก มีนาถอยหลังไปจนหลังแตะอากาศ ลมจากทะเลพัดใส ดวงตาเธอเริ่มเอ่อด้วยน้ำตา แต่แววตานั้นกลับแน่วแน่ ถ้าเกาะนี้ต้องการของแลก เธอกระซิบ งั้นมันจะได้ของที่ไม่คาดคิด ในชั่วเสี้ยววินาที เธอพุ่งตัวเข้าหาเขา กระแทกเต็มแรง ทั้งสองร่างกลิ้งลงจากหน้าผา เสียงกรีดร้องถูกกลืนหายไปในสายลม เมื่อเงาสองร่างกระแทกสู่คลื่น ท้องฟ้าเหนือเกาะเต่าก็สว่างวาบ สายฟ้าผ่าลงตรงกลางป่า และเสียงกระซิบที่เคยครวญคราง ก็เงียบลง รุ่งเช้า ชาวประมงพบรองเท้าข้างหนึ่งลอยอยู่กลางอ่าว เป็นรองเท้าของผู้หญิง สีขาวเปื้อนเลือด ไม่มีใครพบร่าง ไม่มีใครกล้าตาหา แต่ชาวบ้านเล่าว่า คืนนั้น เสียงกระซิบใต้พื้นดินเงียบไปเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และนับจากวันนั้น ไม่มีใครหายตัวไปบนเกาะเต่าอีกเลย แต่ทุกคืนเดือนดับ หากเดินผ่านหน้าผานั้น บางคนยังได้ยินเสียงผู้หญิง กระซิบช้าๆในความมืด ไม่มีใครหนีจากที่นี่ได้ โดยไม่จ่ายของบางอย่าง คืนให้กับมัน